สวัสดีครับวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับน้องมาร์กอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เอา Civic FD คันนี้นะครับเข้ามาติดฟิล์มวีการ์ดไปแล้วนะครับวันนี้กลับมานะครับติดหน้าจอ Android มิชิก้า นะครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ แอล หก นะครับพร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์แล้วก็กล้องถอย ซี ยู สองสี่ศูนย์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือ หน้าจอ เดิมนะครับที่ ก่อนหน้านี้ติดเอาพายไปนะครับนะฮะตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android นะครับ มิชิก้านะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับตอนที่หัวหน้าช่างโอมนะครับรีวิวนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ และแล้ว Civic FD ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับนี่นะฮะแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ลงหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวหัวหน้าช่างโอมนะครับก็จะทำการไลฟ์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับเป็นยี่ห้อมิชิก้านะครับ กับ Civic คันนี้นะครับ หน้าจอเป็นรุ่น แอล หก นะครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับรองรับซิมการ์ดรองรับ Apple CarPlay จาก iPhone ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับตัวนี้ก็รองรับระบบภาพ โฟร์ เค ด้วยนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับลงหน้าจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องบันทึกกันก่อนนะครับ กล้องบันทึกก็จะให้ภาพละเอียดคมชัดนะครับ นี่อยู่ในที่มืดหน่อยนะครับ ให้ภาพละเอียดคมชัดนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ที่ตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ memory card เราแถมให้จะเป็นสามสิบสองกิกเลยนะครับ ในกล้องบันทึกเหตุการณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีเส้นบอกระยะ แจ้งเตือนเลนให้ด้วยนะครับขณะขับขี่นะครับถ้าเราเปิดโหมดกล้องบันทึกขับขี่นะครับ รองรับระบบภาพ โฟร์ เค นะครับก็ได้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับการปรับแต่งเสียงก็เป็นระบบ ดี เอส พี ด้วยนะครับตัวนี้ปรับละเอียดได้ถึงสามสิบ band กันเลยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังตัดอัตโนมัตินะครับให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับ เพื่อที่ลูกค้าใช้งานสะดวกเลยนะครับ เมนูแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีที่เราโหลดไว้ให้นะครับ ก็จะมีเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ทีวีดิจิตอลฟรีทีวีนะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ Google Map Netflix นะครับ YouTube ถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ จะเป็น Google Map นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ Central East View ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ
ทางตะวันตกไปยังถนนประดิษฐ์มนูธรรมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เมื่อเราค้นหาเส้นทางของแผนที่แล้วนะครับ ตัวมิชิก้านะครับ ก็สามารถย่อแผนที่ให้เป็นขนาดเล็กได้นะครับ เพื่อใช้งานร่วมกับหน้าจอ อย่างอื่นนะครับ แอปพลิเคชันอื่นนะครับย่อก็จะประมาณนี้นะครับ แผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็ก สามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับ เราจะไปเล่น YouTube นะครับ อ่านี่จะเป็นการใช้งานหน้าจอร่วมนะครับ หรือว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งมิชิก้าก็ทำได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่านี่จะเป็นการแบ่งอย่างละครึ่งนะครับ ก็สามารถ control ได้สองทั้งสองหน้าจอนะครับ ประมาณนี้เราก็จะได้แผนที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถเล่น YouTube ร่วมไปด้วยได้นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ